สวัสดีค่ะ พบกับมาดามคันทรี่ของดีในบ้านและสวน อาชีพเงินล้านอยู่ที่บ้านก็รวยค่ะ ค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาอาชีพในช่วงที่โควิดติดบ้านกันแบบนี้นะคะ ค่ะในช่องของเราก็มีโอกาสมาแนะนำนะคะ อาชีพสำหรับใครๆที่กำลังมองหานะคะ หรือว่าอาจจะเป็นนักสะสมนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่ราคาหลักสิบขึ้นไปค่ะ จนถึงราคาเยอะๆกันเลยนะคะ ก็เลือกที่จะสะสมแล้วก็เลือกที่จะลงทุนกันได้เลยนะคะ ก็สามารถสอบถามราคาได้นะคะ ถ้าให้คำตอบได้นะคะ ก็จะให้คำตอบไป ถ้าให้คำตอบไม่ได้ก็จะพยายามไปค้นคว้ามาหาคำตอบให้กันนะคะ บางทีก็มีแปะเพจแปะเบอร์โทรไว้ให้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ แต่ก่อนจะไปชมขอฝากข้อคิดเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านด้วยนะคะ อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงถ้ามันจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เราดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ ความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุ แต่ขึ้นอยู่กับความคิดค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ มาดูกันเลยค่ะว่ามีต้นอะไรบ้างค่ะ หนึ่ง จัสมินใบด่างค่ะ จัสมินใบด่าง ลำต้นนะคะเป็นลำต้นเลื้อยค่ะ ไกลถึง สองถึงห้า เมตรเลยนะคะ ใบประกอบแบบขนนกปลายขี้ แผ่นใบแข็งสีเขียวเข้ม เป็นมันหรือสีเขียวด่างเหลืองครีมสำหรับดอกนะคะ ดอกก็ออกดอกเป็นช่อกระจุกตามซอกใบหรือปลายยอดค่ะ เรียงตรงข้าม รูปไข่แกมรูปใบหอก ออกดอกตลอดปีนะคะ แต่ออกดอกดกในช่วงฤดูหนาวค่ะสำหรับผลนะคะ เป็นฝักแบนค่ะ เมื่อแก่แตกออก มีเมล็ดแบนจำนวนมากค่ะแดดชอบแดดรำไรจนถึงเต็มวันเลยค่ะ แล้วก็ชอบอากาศค่อนข้างเย็นนะคะ สำหรับน้ำก็ปานกลางนะคะ การขยายพันธุ์ก็ปักชำกิ่งตอนกิ่งค่ะ ลำดับที่สอง มุจลินด่าง มุจลินนะคะเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็ก มีความสูงอยู่ที่ สองถึงห้า เมตรค่ะ เปลือกต้นเรียบ สีน้ำตาลออกเทานะคะ แต่กิ่งก้านสาขาต่ำค่ะ ใบนะคะเป็นใบประกอบค่ะ เรียงเวียนกันสลับกันนะคะ มีสามใบย่อยค่ะ รูปรีกว้างประมาณ สองถึงสาม เซนค่ะ ยาวอยู่ที่ สี่ถึงห้า เซนติเมตรนะคะ มาดูดอกนะคะ ดอกจะออกดอกเป็นช่อค่ะ ออกตามซอกตามใบหรือปลายกิ่งนะคะ ช่อละ สองถึงห้า ดอกค่ะ โคนกลีบเป็นหลอดนะคะ ปลายแยกออกเป็นห้าแฉก ปลายกลีบมนค่ะ ดอกสีชมพูหรือว่าออกสีแดงนะคะ มีเกสรตัวผู้ สิบ เกสร แล้วก็มีกลิ่นหอมค่ะ ออกดอกตลอดปีเลยค่ะ การปลูกเลี้ยงนะคะ ก็เหมาะสำหรับดินร่วนค่ะ ระบายน้ำได้ดี ต้องการน้ำมาก ชอบแสงแดดจัดนะคะจนถึงแดดปานกลางค่ะ การขยายพันธุ์นะคะ ก็โดยการเพาะเมล็ดก็ได้ค่ะ หรือว่าตอนกิ่งก็ได้ค่ะ สาม ธรรมรักษาใบด่างค่ะ ธรรมรักษาด่างนะคะ ก็มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งนะคะว่าก้ามกุ้ง หรือว่าเฮลิโคเนียค่ะ เป็นต้นไม้ที่เป็นพุ่มค่ะ อายุหลายปีค่ะ ลำต้นใต้ดินเป็นเง่านะคะ แตกหน่อใหม่ขนานกับผิวดินค่ะ ใบเป็นใบเดี่ยวนะคะ เรียงสลับรูปคล้ายกับสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ดอกใบเป็นดอกช่อนะคะ ออกตามซอกใบค่ะ ดอกมีขนาดเล็กค่ะ ดินที่ปลูกนะคะ นิยมใช้ดินร่วนปนทรายค่ะ ต้องการน้ำมาก ชอบแสงแดดปานกลางค่ะ เรื่องของการขยายพันธุ์นะคะ ก็จะนิยมใช้เมล็ดนะคะ หรือว่าแยกหน่อค่ะ สำหรับประโยชน์นะคะ ก็ใช้เป็นไม้ประดับนะคะ ใช้เป็นไม้ดัดตัดดอกนะคะ
For the keys to the what do you do when Captain turn your lover to a op? Ayy, I'm rolling clean off a beam in the drop.
ค่ะนี่เป็นตัวอย่างจัสมินแต่อาจจะไม่ใช่ใบด่างนะคะ
Turn your lover to a op. Ayy, I'm rolling clean off a beam in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Ayy, got twenty G's for the keys to the what do you do when Captain turn your lover to a op? Ayy, I'm rolling clean off a beam in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Ayy.
ลำดับที่สี่ พลับพลึงด่างค่ะ ค่ะมาดูรายละเอียดของพลับพลึงกันนะคะ พลับพลึงด่างนะคะ เป็นไม้ล้มลุกสูง เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ ลำต้นอยู่ใต้ดินนะคะ ใบเป็นใบเดี่ยวค่ะ แผ่นใบเขียว แล้วก็มีสีเขียวด่าง มีขาวด่างด้วยนะคะ ถึงสีขาวนวลค่ะ ดอกนะคะเป็นดอกช่อเป็นซี่ร่มค่ะ ดินที่ใช้นะคะก็จะเป็นดินร่วนค่ะ ต้องการน้ำปริมาณปานกลางนะคะ สำหรับแสงแดดก็ปานกลางถึงมากค่ะ วิธีการขยายพันธุ์นะคะ ก็ใช้วิธีการแยกหัวค่ะ มาดูประโยชน์ของพลับพลึงนะคะ นอกจากจะให้ความสวยงามแล้วนะคะ ก็ยังจะมีสรรพคุณทางด้านสมุนไพรนะคะ อย่างเช่นใบนี่นะคะ ก็จะใช้ ขับเสมหะนะคะ เป็นยาบำรุงกำลังนะคะ หรือว่าแก้อาการปวดหัวนะคะ ในด้านของความเป็นสิริมงคลนะคะ ก็ถ้าปลูกพลับพลึงไว้ที่บ้านนะคะ ก็จะเป็นการแก้เคล็ดนะคะ ขับไล่สิ่งที่ไม่เป็นมงคลออกจากบ้านค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างของต้นพลับพลึงด่างเหมือนกันนะคะ แต่ว่าออกด่างไม่เยอะค่ะ แต่ก็มีมังกรนะคะที่ขาวหาแบบสวยมากเลยค่ะค่ะกอนี้ไงคะ ห้า พรมออสเตรเลียด่างค่ะ ค่ะ มาดูข้อมูลของพรมออสเตรเลียกันนะคะ เป็นไม้ล้มลุกค่ะ อายุหลายปี ความสูงอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตรนะคะ ลำต้นแตกกิ่งก้าน แผ่คลุมดินค่ะ ลักษณะของใบนะคะ เป็นใบเดี่ยวค่ะ ออกตรงกันข้ามนะคะ รูปรีถึงรูปไข่กลับค่ะ สำหรับดินชอบที่ชอบนะคะ ก็จะเป็นดินร่วนปนทรายค่ะ ผสมไม้ใบไม้ผุๆนะคะ แบบนี้นะคะ อย่างเช่นดินก้ามปูนะคะ แสงแดดนะคะ ก็จะชอบครึ่งวันเช้าค่ะ แบบรำไรค่ะ ส่วนน้ำนะคะ ปานกลางค่ะ ไม่ถึงกระแฉะเกินไปนะคะ การขยายพันธุ์ก็ขยายพันธุ์โดยการปักชำกิ่งนะคะ สำหรับประโยชน์นะคะ ก็จะเป็นปลูกในกระถางหรือว่าเป็นไม้คลุมดินนะคะ ปัจจุบันนี้มีพันธุ์แคระด้วยนะคะ เป็นออสเตรเลียเส้นใบสีชมพูค่ะ ลำดับที่หก ครีบปลาวาฬด่างค่ะ ครีบปลาวาฬนะคะ เป็นไม้อวบน้ำค่ะ มีอยู่ด้วยกันหลายสายพันธุ์ด้วยกันนะคะ จัดเป็นพืชกลุ่มเดียวกันกับต้นลิ้นมังกรค่ะ มีถิ่นกำเนิดดั้งเดิมนะคะ มาแถบแอฟริกาใต้นะคะ ลำต้นนะคะ เป็นทรงพุ่มประมาณ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตรค่ะ มีหัวหรือว่าหน่ออยู่ใต้ดินนะคะ ส่วนสีสันภายนอกนี่ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ค่ะ การขยายพันธุ์ก็ทำได้โดยการแยกกอนะคะ หรือว่าปักชำจากใบก็ได้ค่ะ เจริญเติบโตได้ดีในดินร่วนนะคะ หรือว่าดินร่วนปนทรายค่ะ สามารถระบายน้ำได้ดีแล้วก็อากาศได้ดีนะคะ ถ้ามีธาตุอาหารสมบูรณ์นะคะ ชอบแสงแดดรำไรนี่ก็จะเจริญเติบโตได้ดีมากเลยทีเดียวค่ะ พูดถึงการปลูกนะคะ ก็สามารถปลูกได้ทั้งในที่ร่มแล้วก็ที่กลางแจ้งนะคะ ส่วนการให้น้ำนะคะ ก็จะลดพอชุ่มค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูความชื้นของดินด้วยค่ะ มีประโยชน์ทางด้านสมุนไพรด้วยนะคะ นอกจากจะให้ความสวยงามแล้วนะคะ อ่า อย่างเช่น ช่วยทำให้ชุ่มคอ แก้ไอ ขับเสมหะ ลดไข้ แก้หวัดนะคะ หรือว่าห้ามเลือดก็ได้ค่ะ และช่วยลดอาการปวดจากพิษแมลงสัตว์กัดต่อยด้วยค่ะ ลำดับที่เจ็ด กุหลาบหินใบด่างค่ะ กุหลาบหินหรือกำลังโซนะคะ เป็นไม้ประดับกระถางนะคะ เป็นพืชอวบน้ำปลูกง่ายค่ะ ปลูกได้ทั้งใน ในบ้านแล้วก็นอกอาคารนะคะ แต่จะปลูกได้ดีเมื่ออยู่ในกลางแจ้งนะคะ เดิมนี่กุหลาบหินเนี่ยก็จะเป็นพืชที่มีความสูงเก้งก้างนะคะ แต่ปัจจุบันนี้มีการผสมสายพันธุ์และคิดพันธุ์ขึ้นมาใหม่นะคะ ทำให้ได้พันธุ์เป็นพุ่มเตี้ยนะคะ ซึ่งในแง่ของโหราศาสตร์แล้วมีความเชื่อว่าถ้าปลูกกุหลาบหินแล้วนะคะ จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีค่ะ ดอกจะเป็นดอกย่อยเล็กๆนะคะจำนวนมากนะคะมีสีแดงอมส้มสดค่ะ ออกดอกช่วงพฤศจิกาจนถึงเดือนมีนานะคะเลี้ยงง่ายโตไวค่ะ พูดถึงสายพันธุ์นะคะมีมากกว่าสิบสายพันธุ์เลยค่ะ การขยายพันธุ์นะคะก็ขยายพันธุ์ด้วยการปักชำนะคะนอกจากจะให้ความงามแล้วนะคะกุหลาบหินก็ยังจะมีสรรพคุณที่ช่วยในการดูดสารพิษในอากาศด้วยค่ะ ลำดับที่แปด ดอกลีลาวดีแคระใบด่างค่ะ มาดูข้อมูลกันสักนิดนึงนะคะลีลาวดีเนี่ยเดิมนะคะชื่อว่าดอกลั่นทมค่ะ เนื่องจากว่าชื่อเนี่ยไปพ้องกับคำว่าระทมนะคะที่แปลว่าโศกเศร้านะคะปัจจุบันก็เลยเรียกชื่อขึ้นมาใหม่ค่ะว่าลีลาวดีค่ะ และก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงกันเลยทีเดียวค่ะจากชื่อใหม่ค่ะ ลีลาวดีนะคะมีเพียงแค่สองสายพันธุ์ค่ะคือลีลาวดีขาวกับลีลาวดีแดงค่ะ ลีลาวดีนะคะเป็นชื่อที่ได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระเทพนะคะมีความหมายที่ดีงามมากเลยนะคะ ก็เป็นต้นที่มีความสูงตั้งแต่ ศูนย์จุดเก้า ถึง หนึ่งจุดสอง เมตรนะคะไปจนถึงสูงมากเลยนะคะแล้วก็สูงไปจนถึง สิบสอง เมตรเลยก็ว่าได้ค่ะ ดอกมีกลิ่นหอมนะคะ มาดูการปลูกสักนิดนึงนะคะสามารถลงแปลง หรือว่าขึ้นกระถางก็ได้นะคะแต่ว่าควรจะเป็นดินร่วนปนทรายนะคะ มีปริมาณอินทรีย์วัตถุค่อนข้างจะเหมาะสมในขณะเดียวกันก็ต้องระบายน้ำได้ดีด้วยค่ะ มาพูดถึงการให้ปุ๋ยนะเขาบอกว่าถ้าใส่ปุ๋ยไนโตรเจนมากเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ต้นสูงชะลูดตูดปอดเลยนะคะแล้วก็ไม่ค่อยแทงดอกออกในเวลาอันสมควรนะคะดังนั้นเขาบอกว่าควรจะให้ปุ๋ยไนโตรเจนฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมในอัตราส่วนที่เท่ากันด้วยค่ะ การขยายพันธุ์นะคะสามารถทำได้หลายๆอย่างนะคะเพาะเมล็ดปักชำนะคะเสียบยอดนะคะแล้วก็ติดตาค่ะ ลีลาวดีนะคะนอกจากจะสวยงามแล้วนะคะก็ยังจะมีประโยชน์ทางด้านสมุนไพรนะคะเรียกว่ามีประโยชน์ตั้งแต่รากจนถึงดอกกันเลยล่ะค่ะ ราคานี้ตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลักพันหลักหมื่นกันเลยล่ะค่ะ ลำดับที่เก้าค่ะ วอเตอร์เครสด่างค่ะ พูดถึง วอเตอร์เครสนะคะเดิมก็จะมีสายพันธุ์อยู่สองสายพันธุ์มี สายพันธุ์เขียวกับน้ำตาลนะคะปัจจุบันก็จะเพิ่มสายพันธุ์ด่างเข้ามาอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ ค่ะเป็นพืชที่มีความต้องการความชื้นสูงนะคะรากจะเจริญเติบโตได้ดีในพื้นที่ที่มีระดับน้ำตื้นนะคะ อาจจะมีน้ำไหลผ่านช้าๆตลอดเวลาก็ได้นะคะ ถ้าปลูกในน้ำแช่ก็จะทำให้เน่าตายได้นะคะ ถ้าเราจะปลูกไว้บริโภคนะคะก็ควรจะปลูกไว้ในกระถางนะคะ ใช้ถาดรองน้ำไว้เสมอนะคะแล้วก็วางไว้ในใกล้ๆแสงหน่อยนะคะมีแดดรำไรค่ะ พูดถึงคุณค่าของ วอเตอร์เครส นะคะเยอะมากเลยนะคะอย่างเช่นต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะชะลอความแก่นะคะเสริมภูมิคุ้มกันบำรุงร่างกายสายตานะคะ ช่วยลดความเสี่ยงของอาการเกิดโรคเกี่ยวกับในตานะคะ โรคเลือดออกตามไรฟันนะคะและก็ยังมีอื่นๆอีกมากมายค่ะ สิบ ต้นหูกระจงด่างค่ะ มาดูรายละเอียดกันเลยค่ะ หูกระจงนะคะ เป็นไม้ผลัดใบนะคะ มีความสูงอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนค่ะ รูปทรงนะคะก็จะเป็นทรงพุ่มโปร่งนะคะ แต่กิ่งก้านเป็นชั้นๆนะคะ แต่ละชั้นก็จะห่างกันประมาณครึ่งเมตรถึงหนึ่งเมตรค่ะ ลำต้นนะคะ เปลือกต้นสีน้ำตาลค่ะ ผิวค่อนข้างเรียบนะคะ มีรอยแตกเล็กน้อยค่ะ ส่วนใบนะคะเป็นใบเดี่ยวนะคะ เรียงสลับถี่รูปไข่ กลับขนาดเล็กนะคะ ปลายมนค่ะ ลักษณะดอกนะคะจะเป็นดอกสีขาวนะคะ ดูดกลืนไปกับทรงต้นนะคะ มักมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ถ้าไม่สังเกตนะคะ ผลก็จะเป็นรูปเล็กมากเลยนะคะ รูปรูปไข่นะคะ ทรงรีรีนะคะ การเจริญเติบโตค่อนข้างเร็วนะคะ ดินก็ใช้ได้ทุกประเภทเลยนะคะ สำหรับน้ำก็ปานกลางนะคะ ทนน้ำท่วมขังได้ดีนะคะ แดดนี่ก็เต็มวันเลยค่ะนะคะสำหรับการขยายพันธุ์นะคะ ก็นิยมตอนกิ่งหรือว่าเพาะเมล็ดก็ได้นะคะ สำหรับการใช้งานนะคะบอกว่าปัจจุบันนี้มีพันธุ์ด่างมีพันธุ์แคระมาจำหน่ายด้วยนะคะ ก็ จากที่หูกระจงนะคะ ก็จะเลยเป็นชื่อแผ่บารมีเข้าไปนะคะ ก็เลยเป็นที่นิยม ซื้อมาปลูกกันเยอะเลยนะคะ ลำดับที่สิบเอ็ดไผ่ด่างค่ะ มาดูข้อมูลกันนิดนึงนะคะสำหรับไผ่นะคะเป็นทรงกระบอกกลวงตั้งตรงมีกาบหุ้ม ผิวเกลี้ยงค่ะไม่มีหนามค่ะสีเขียวแซมลายขาวค่ะเนื้อแข็งมีข้อปล้องชัดเจนค่ะเง่ายาวแล้วก็ทอดขนานไปกับทางระดับค่ะ ใบนะคะเป็นใบเดียวค่ะเรียงสลับกันนะคะรูประนาบเดียวรูปหอกปลายแหลมโคนสอบค่ะ อขอบใบเรียบคมนะคะ ผิวด้านล่างหยาบมีสีม่วงเล็กน้อยค่ะ เป็นพันไม้ต่างประเทศนะคะจริงๆแล้วมีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศจีนค่ะ มาดูการปลูกเลี้ยงนะคะก็ใช้กับดินทุกประเภทค่ะต้องการน้ำมากแสงแดดรำไรนะคะ ขยายพันธุ์ก็ด้วยการแยกหน่อแล้วก็ตอนกิ่งค่ะ นิยมปลูกเป็นไม้ประดับนะคะจัดสวนนะคะ ถ้าปลูกเป็นไม้กระถางก็ควรจะมีจานรองให้น้ำเนี่ยให้ชุ่มชื้นด้วยนะคะไม่งั้น ไม่งั้นปลายใบจะแห้งค่ะ พูดถึงความเชื่อและก็ความเป็นสิริมงคลของต้นไผ่นะคะตามตำราฮวงจุ้ยของจีนแล้วนะคะต้นไผ่นับว่าเป็นต้นมงคลนะคะ ส่งเสริมให้คนในบ้านมีความมุ่งมั่นมีสติปัญญาอบอ้อมอารีนะคะมีความสง่างามนะคะ เป็นไม้ประจำปีเกิดของคนปีมะแม่ค่ะ นิยมปลูกในวันเสาร์และทิศตะวันออกของบ้านค่ะเพื่อให้รับแสงอาทิตย์นะคะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสิบเอ็ดไม้ด่างนะคะในคลิปสามนี้นะคะหวังว่าคงจะเป็นที่ถูกอกถูกใจนะคะสำหรับคอไม้ด่างนะคะ ค่ะก็อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงนะคะถ้ามันจะทำให้เราดีขึ้นนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะแล้วก็หวังว่าคงจะมีความสุขนะคะสำหรับคนที่เป็นนักสะสมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะคะเพื่อที่จะได้รับ ข่าวสารนะคะ เกี่ยวกับ สิบเอ็ด ไม้ด่างในคลิปต่อไปกันค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ